ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการหาเงินออนไลน์นะครับเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet นะครับแล้วก็รับเงินเข้าในส่วนของ Truemoney Wallet เนี่ยต้องทำแบบไหนอย่างไร ในการทำเงินนะครับตรงนี้เนี่ยผมได้ทำการแลกไว้นะครับอยู่ที่ สามร้อย บาทนะครับเป็นรายการละ ห้าสิบ บาทนะครับทั้งหมด หก รายการในคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมได้ลงรีวิวการถอนเงินไปนั่นเองนะครับเพื่อนๆเนี่ยน่าจะได้เห็นคลิปที่ลงไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับใครที่สนใจหรือว่ากำลังมองหาช่องทางในการหารายได้เสริมออนไลน์เนี่ยดูได้ในคลิปนี้ทำได้ทั้งมือถือ Android แล้วก็ iOS นะครับใครสนใจฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet กันก่อนนะครับซึ่งตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ทั้งมือถือ Android และก็ iOS นะครับใครที่ต้องการดาวน์โหลดนะครับดูได้ในคลิปเลยนะครับจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อแอปขึ้นไว้ให้ สามารถค้นหาตามชื่อแล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet นะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะครับใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยดาวน์โหลดก็สามารถติดตั้งตามชื่อนี้ได้เลยนะครับในส่วนของลิงก์การดาวน์โหลดแอปนะครับผมจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับสามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับใครที่สมัครไม่เป็นนะครับก็จะมีวิธีการสมัครแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เหมือนกันนะสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลยว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรในส่วนของคลิปที่หนึ่งได้เลยพอเราสมัครเสร็จนะครับในส่วนของหน้าแอปเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนนะครับในส่วนของการรับเงินเข้า Truemoney Wallet กันก่อนเพราะว่าที่ผมได้ทำการแลกเงินไปในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้รับการอนุมัติตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับการดูยอดเงินของเรานะครับให้เรามากดที่เมนูการตั้งค่านะครับที่เป็นรูปฟันเฟืองเนาะกดเข้ามาตรงนี้แล้วก็กดไปที่ประวัติการซื้อนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นประวัติการถอนเงินของเราทั้งหมดเลยนะครับซึ่งผมได้ถอนไปในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผมลงรีวิวไปเนาะในวันที่ สิบเอ็ด เดือนเก้านะครับรายการละ ห้าสิบ บาททั้งหมด หก รายการนะครับเมื่อมันขึ้นคำว่าสำเร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้เรากดดูบัตรกำนัลตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็กดดูเข้าไปนะครับผมกดเข้าไปที่รายการของเรานะพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมมันก็จะขึ้นตรงนี้เลยนะครับในส่วนของบัตร True Money นะครับที่เราได้ทำการแลกรางวัลไปเนาะเราจะต้องทำการเติมเงินนะครับเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet ของเราก่อนนะครับแล้วก็กดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับพอเรากดเติมปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นให้เรานะครับใส่ในส่วนของเบอร์โทรศัพท์ของบัญชี True Money Wallet ของเราเนาะแนะนำเป็นบัญชี Wallet เท่านั้นนะครับถ้าใครกรอกเบอร์ที่ยังไม่ได้สมัครในส่วนของบัญชี Wallet เนี่ยมันอาจจะไม่ได้รับเงินนะครับก็แนะนำให้เราเอาเบอร์ของเราเนี่ยไปสมัครบัญชี True Money Wallet ไปก่อนนะครับพอเรากดเติมเงินนะครับมันก็จะขึ้นแลกรับสำเร็จนะครับในส่วนของการเติมเงินเรียบร้อยแล้วนะครับเงินก็เนี่ยจะเข้าที่ True Money Wallet ทันทีนะ อ่าโอเคนะครับผมก็ได้ทำการเติมครบทั้งหมดแล้วนะครับในส่วนของยอดเงินที่ทำการแลกไปนะครับนี่คือยอดเงินที่เด้งเข้าในส่วนของการแจ้งเตือนนะครับเมื่อมีเงินเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet เนาะก็ได้รับเงินจริงแน่นอนนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินนะครับที่อยู่ในส่วนของรายการนะครับยอดเงินเข้าล่าสุดนะอันนี้คือรายการห้าสิบบาทที่แลกเข้าไปนะครับก็ได้รับเข้าเรียบร้อยทุกรายการนะครับใครที่สนใจอยากจะลองทำเงินดูเนี่ยก็ดูได้ในคลิปนี้เลยต่อไปนะครับเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำรายได้นะครับในส่วนของแอปนี้เนี่ยต้องทำตรงไหนทำอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้าในส่วนของ Truemoney Wallet แบบนี้นะครับก่อนอื่นนะครับเราทำความรู้จักในส่วนของเมนูก่อนนะครับด้านบนตรงนี้นะครับก็จะเป็นคะแนนของเราเนาะอันนี้คือคะแนนนะครับอันนี้คือตัวที่เราจะใช้ในการเล่นเกมอันนี้คือการถอนเงินนะครับแล้วก็การตั้งค่านะครับการถอนเงินนะครับก็จะเป็นในส่วนของบัตรกำนัลนะครับเขียนแบบนี้เลยก็จะมี เอ ไอ เอส GrabMart แล้วก็เป็น Truemoney Wallet นะครับการแลก Truemoney Wallet นะครับเราไม่ต้องเชิญเพื่อนก่อนการแลกเงินนะเราจะต้องทำคะแนนให้ครบตามยอดกำหนดที่เขากำหนดไว้ก็คือ สี่หมื่น นะครับ สี่หมื่น คะแนนนะครับ สี่หมื่น กว่าๆเลยนะครับก็แล้วแต่ว่าในรอบที่เราแลกเนี่ยมันจะกำหนดไว้ประมาณ สี่หมื่น เท่าไหร่ในรอบที่ผมแลกเนี่ยประมาณ สี่หมื่นสองพัน นะทุกคนก็มีขึ้นมีลงนะครับสำหรับคะแนนขึ้นตามเรทราคาของเงินดอลลาร์นะครับอันนี้ประมาณห้าสิบบาทนะอ่าแล้ววิธีการแลกแลกอย่างไรอ่ะกดเข้ามานะครับตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เรานะครับใส่ในส่วนของที่อยู่อีเมลนะครับก็คืออีเมลลงไปนะครับใส่ลงไปเลยแล้วก็ทำการกดซื้อด้านล่างได้เลยนะครับแค่นี้ในส่วนของการแลกรับเงินรางวัลนะครับต่อไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นรูปโปรไฟล์ของเราเราสามารถนะครับเปลี่ยนชื่อเล่นนะครับเปลี่ยนเป็นชื่อเล่นเป็นรูปโปรไฟล์เขียนคำอธิบายในส่วนของข้อมูลส่วนตัวของเราได้เลยนะครับแล้วก็การได้รับเหรียญเพิ่มเติมนะครับจะแบ่งเป็นสามเมนูตรงนี้นะครับเมนูที่หนึ่งเขียนคำว่าเติมเงินหลายๆคนเห็นคำว่าเติมเงินเนี่ยก็จะเข้าใจว่าเราจะต้องเอาเงินเข้ามาเติมในแอปอันนี้ไม่ใช่นะการเติมเงินนะครับจะเป็นการดูวิดีโอโฆษณานะครับเราจะได้รับคะแนนตรงนี้หนึ่งร้อยคะแนนนะครับจากการดูคลิปวิดีโอโฆษณานะครับเราก็กดเติมคะแนนของเรานั่นแหละนะครับไม่ใช่ว่าเอาเงินของเราที่มีอยู่เติมเข้าในแอปไม่ใช่นะแอปนี้เล่นฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมนูต่อไปเป็นกระดานผู้นำนะครับสำหรับกระดานผู้นำเนี่ยก็จะได้รับหนึ่งร้อยคะแนนนะครับเมื่อเราทำคะแนนติดอันดับหนึ่งถึงหนึ่งร้อยนะครับเขาก็จะมีคะแนนให้เราด้วยนะแล้วก็สามารถดูตรงกล่องของขวัญตรงนี้ได้นะครับสำหรับตารางคะแนนนะว่าจะได้รับคะแนนเท่าไหร่นั่นเองนะครับอันนี้คือการติดอันดับนะต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับที่ทุกคนสามารถทำได้เหมือนกันนะครับการรับรางวัลทุกครั้งนะครับที่เพื่อนของคุณนะได้รับเหรียญนะครับก็จะเป็นการเชิญเพื่อนตรงนี้เลยนะครับการเชิญคุณจะทำหรือว่าไม่ทำก็แล้วแต่ความสะดวกความสามารถของเราเองได้เลยนะครับกดเชิญตรงนี้นะแล้วเราก็แชร์ในส่วนของลิงก์หรือว่ารหัสโค้ดของเราเนี่ยไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดทุกช่องทางเลยขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของตัวคุณเองได้เลยนะครับเราก็จะได้รับคะแนนตรงนี้มานะครับแล้วก็กดรับตรงนี้ได้เลยนะคะแนนเนี่ยเขาก็จะแบ่งให้เราตามหัวข้อที่เขาเขียนระบุไว้ด้านล่างนะครับเราจะต้องทำการอ่านให้เข้าใจก่อนนะครับเมื่อเราแนะนำเพื่อนไปหนึ่งคนเนี่ยเรามีสิทธิ์นะครับรับได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่น คะแนนต่อหนึ่งคนนะครับมันจะรวมมาให้เราตรงนี้นะครับสำหรับ หนึ่งหมื่น คะแนนและเราก็จะได้รับนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนทั้งหมดที่เขาทำคะแนนได้มาเขาก็จะแบ่งให้เรา สิบ เปอร์เซ็นต์ นะครับต่อไปนะครับคุณสามารถรับได้ทีละ หนึ่งพัน ทันทีจากการแนะนำเพื่อนหนึ่งคนนะครับอันนี้เราจะได้รับทันทีอยู่แล้ว หนึ่งพัน นะสำหรับ หนึ่งหมื่น เนี่ยเขาก็จะมีเงื่อนไขก็คือเพื่อนที่เราแนะนำไปเนี่ยต้องเข้าร่วมเกมต้องเข้าร่วมการทำแบบสำรวจหรือการรับการชาร์จเหรียญนะครับอันนี้เพื่อนของเราต้องทำด้วยนะต่อมานะครับก็จะมีในส่วนของหัวข้อนะครับที่เป็นแบบสำรวจนะครับ หนึ่งพัน คะแนนอันนี้เราก็สามารถทำได้เลยในการรับคะแนนเพิ่มเติมจากการตอบแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนั่นเองต่อไปนะครับก็จะเป็นหัวข้อเกมการเล่นเกมตรงนี้เนี่ยก็คือการใช้คะแนนของเราแล้วก็ตั๋วของเราในการเข้าเล่นนะครับการเล่นจะเล่นอย่างไรนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของเหรียญคริปโตต่างๆเนาะเหมือนกับการเทรดนะครับอ่ะกดเข้าไปเนาะพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นราคาปัจจุบันของเหรียญนั้นนะของเหรียญนี้นะครับ swap นะก็คือของยูนิคอร์นนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกจุดเจ็ด ดอลลาร์นะครับอันนี้จะเป็นกราฟให้เราดูว่ามันจะขึ้นหรือว่ามันจะลงแค่นั้นเลยหลักการในการเล่นนะครับก็คือเราจะต้องดูกราฟนะครับดูการคำนวณรายได้ว่าถ้าเราทายถูกเนี่ยมันจะคูณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเราทายว่ามันขึ้นนะครับเราจะได้ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราทายว่ามันลงนะครับมันก็จะได้ สองจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นการคูณนะครับให้คะแนนของเราเพิ่มขึ้นนะครับวิธีการเล่นนะครับก็กดคำว่าวางเดิมพันด้านล่างนะครับแล้วเราก็ใช้คะแนนของเราที่เรามีอยู่บวกกับตั๋วหนึ่งตัวนะครับเราจะทายเท่าไหร่ก็ได้นะครับผมประมาณนี้การเล่นมีความเสี่ยงที่จะตอบผิดหรือว่าตอบถูกนะครับเพราะว่ามันมีการทายผลเนาะนี่ครับกราฟมันก็จะลงนะครับดูตามกราฟนะผลลัพธ์นะครับจากการที่ผมเล่นมานะครับก็ผิดซะส่วนใหญ่นะครับผมนี่แพ้เลยนะฮะนี่ครับถูกแค่ครั้งเดียวนะครับใครที่เล่นแล้วได้รับคะแนนเนี่ยอันนั้นก็ถือว่าดวงดีเนาะส่วนใครที่เล่นแล้วไม่ได้รับคะแนนอันนี้ต้องยอมรับด้วยตัวเองนะครับเพราะว่ามันมีความเสี่ยงอยู่แล้วในการที่เราจะเอาคะแนนของเราเนี่ยเข้าไปเล่นนะครับใครที่ไม่ค่อยชอบตรงนี้เราก็ไปเล่นช่องทางอื่นได้นะครับอย่างเช่นการทำแบบสำรวจนะครับการเชิญเพื่อนอะไรประมาณนี้นะแอปนี้เนี่ยก็จ่ายเงินจริงแล้วก็ยังจ่ายปกติเหมือนเดิมใครที่สนใจก็ลองดาวน์โหลดตามในคลิปได้นะจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อขึ้นไว้ให้เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ